Chevrolet Corvette ตัวใหม่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Malibu
สวัสดีตอนเช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้าน breakfast ข้างหลังตรงนู้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามบรรยากาศดีมากเลยน่ารักด้วยเนาะร้านนี้ เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะเดินทางไปต่อที่ Malibu Beach นะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนเนาะไป
ใช่
เดี๋ยวตอนนี้เรามากิน breakfast กันก่อนนะครับ นี่ได้แล้ว น่ากินมาก breakfast เราได้แล้วนะครับ น่ากินมาก อันนั้นของบีเป็นอะไรอะ
เป็นแซนด์วิชครัวซอง
แซนด์วิชครัวซอง แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนพวกมันใช่ไหม
ใช่ นี่มีเบคอนด้วย
เป็นมันฝรั่ง อันนี้เบคอน
แล้วก็มีไข่ดาวข้างในใหญ่มาก
อันนี้ของแฮมเป็นegg Benedict นะครับ เป็นไก่ทอด เป็น fried chicken Benedict น่ากินมากเลย
รอกาแฟก่อน
เดี๋ยวเรากาแฟเนี่ยเราสั่งกาแฟแบบนี้มาอย่างเงี้ยสีสันสวยงามเนาะโอ้มาแล้วนะครับ อันนี้กาแฟ
กาแฟ ลาเต้ สวย
ลาเต้สีสันสวยงามมากอันนี้
น่ารักเนาะ
<laughs> เหมาะกับเธอมากเลยอย่างเงี้ย <laughs>
อร่อยไหม
อร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมลาเต้กันก่อน มันสวยจนไม่กล้ากินเลยนะ
เออ
หอมมากอันนี้
เบรคฟาสต์ร้านนี้คืออร่อยมากๆเลยนะ แบบแค่มันฝรั่งแค่เนี้ยก็คืออร่อยแล้วอะ
อืม
เนี่ยครัวซองคือกรอบมาก
ใช่
แล้วก็เบคอนข้างในนี่แบบอร่อยอร่อย กรอบอะมีอะโวคาโดด้วยอะมันๆเข้ากัน
โอเคครับเรากินเสร็จแล้วนะครับวันนี้ นี่บิล56เหรียญ.23ก็แอบแพงนิดนึงนะ <laughs> อิ่มเลยนี้ มาเดี๋ยวไปต่อที่ Malibu กันปะ โอ้ข้างหลังรถมี G-Wagon ด้วย จอดข้างหลังรถเรา แถวนี้เบเวอรี่ฮิลล์มีแต่พวก รถหรูๆจอดเต็มเลยนี่ก็โรลส์รอยสีขาว ฝั่งนู้นก็โรลส์รอยสีดำด้าน ดูดิเขามาถ่ายอะไรกันอ่ะเราจะมา beach นี้ไงแต่ว่ามีทีมถ่ายทำเขามาถ่ายน่าจะถ่ายหนังกันนะดูดิ เต็มเลย ทีมงานถ่ายหนัง แสดงว่า beach ตรงนี้เขาจะมาถ่ายเรื่องอะไรสักเรื่องนี่แหละ <laughs> เราไม่รู้ ป่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันเพราะตรงนี้เราจอดไม่ได้เขาถ่ายหนังกัน
ตรงนี้มีปลาวาฬให้ดูด้วยเหรอเขาบอก
ก็คงมีแหละแต่ไม่รู้เราจะเห็นหรือเปล่า
เขามีสิงโตทะเลด้วย
ว่านี่มันอะไรนกไม่ใช่เหรอ
นี่
อ๋อเนี่ยสิงโตทะเลแล้วก็มีนกด้วย
อืม
ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Point Dume นะครับอยู่ในเมือง Malibu นี่เอง นี่ข้าง
ข้างล่างเขาเล่นเซิร์ฟกันด้วยอ่ะ
ใช่ดูข้างหลัง
เห็นปะ
ดูข้างล่างตรงนี้คนเล่นเซิร์ฟยังไม่ค่อยเยอะเนาะตรงนี้แต่ว่าคลื่นก็แรงอยู่นะ
อืม
วันนี้มันก็ครึ้มๆอากาศเย็นหน่อยเนาะฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นในเมือง
ใช่
Malibu อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันแดดสว่างอยู่แต่แถวนี้มันครึ้ม
ดูท้องฟ้าดิ
ใช่ท้องฟ้าเมฆครึ้มเลย
ฟ้าตรงนี้ครึ้มนะแต่ว่าถ้ามองไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ นู่นเห็นปะท้องฟ้าสว่างมากอ่ะ
ก็ตรงนี้ก็เขาก็มาเล่นเซิร์ฟกันแล้วก็พามาดูนะครับ ที่ Point Dume ตรงนี้ มันก็จะเป็น โขดหินคือเป็นหน้าผาเป็นแหลมหินตรงเนี้ยเนาะเขาเรียกว่า Point แล้วข้างล่างก็จะเป็นเนี่ยหน้าผาเป็นเหวเนี่ยลงไปเขาก็มีที่ลงไปได้นะครับลงไปเล่นเซิร์ฟกันข้างล่าง
ตอนนี้คือหนาวมากเลยอะตอนนี้ 16 องศานะคะที่ Malibu ฟ้าครึ้มมาก
มาช่วงอากาศเย็นพอดีที่จริงมันก็ไม่ได้เย็นขนาดนี้นะเนี่ยเดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อนอีกแล้ว เรามาช่วงเจออากาศเย็นพอดีไง
หนาวเลยอะ
ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวที่ร้าน Neptune's Net นะครับเรามาแวะกินร้านนี้เพราะว่าเราจะตามรอยหนัง The Fast นะครับในฉากที่ดอมกับไบรอันเนี่ยแวะมากินข้าวหลังจากที่ขับรถแข่งกับเฟอร์รารี่สีดำนะครับ ร้านนี้มันก็อยู่ที่ Malibu นะครับเราก็เลยแวะมากินซะหน่อยเนาะไปตามรอยหนังกันว่าร้านที่ดอมกับไบรอันมากินเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
แก๊งมอไซค์เขามากินข้าวที่ร้านนี้กันด้วย เขากำลังกลับแหละ
เป็นไงอร่อยไหมครับ
มันก็เป็นเหมือนแบบว่าร้านอาหารทะเลทอดอะที่มีพวก fish and chips อันนี้เราสั่งแบบเป็นกุ้งกับเฟรนช์ฟรายนะคะ
พวกร้านอาหารทะเลปลาทอดกุ้งทอดอะไรเงี้ยเนาะ
ก็เฉย
ก็มากินเอาบรรยากาศเนาะตามรอยหนัง
ๆมาตามรอยหนังเฉยๆ
เนี่ยบรรยากาศตรงเนี้ยที่มองออกไปก็เป็นทะเลนะเนี่ยตรงนี้เขาจะเล่นเซิร์ฟกันฝั่งโน้น เนี่ยในหนังเขาก็มานั่งกินกันตรงเนี้ยนั่งริมถนนตรงเนี้ยแล้วก็มองออกไปริมทะเลเงี้ยเหมือนฉากในหนังอะ แล้วก็มีรถซิ่งมาจอดกันข้างหน้าอย่างเงี้ย โอ้ดูคันนี้ดิครับ Chevrolet Corvette ตัวใหม่ มันออกแบบเทาๆพาสเทลเนาะสวยดีอะคันนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Malibu ร้านอาหารตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยอะอยู่ริมทะเลเลยอะตรงนี้ก็สวย
ฝั่งนู้นก็มีเนาะ
ฝั่งนู้นก็มี น้องหมาน่ารัก ตรงนี้มีแดดอากาศเลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ
แดดมันร้อนอยู่นะ
อืม
นู่นฝั่งนู้นเขาเล่นเซิร์ฟกันเห็นนะ ไกลๆนะ
มีคนเขามาตกปลาด้วยนะตรงเนี้ย ดูสิ
เอาเบ็ดมาเลย
ตรงนี้ก็เป็นบ้านตากอากาศด้วยนะดูดิ สวยเนาะ เขาคงเปิดให้เป็นแบบว่า Airbnb อะ
ใช่ Airbnb ก็คือเป็นบ้านสลับให้เช่าเนาะแบบเจ้าของบ้านเปิดให้คนมาเช่าแบบเอาไว้ค้างคืนดูสถานที่สวยตามสถานที่สวยมันก็จะมีบ้าน Airbnb อย่างเงี้ย เอาไว้ให้คนมาเช่า แล้วตรงนู้นเป็นอะไรไกลๆตรงนู้น
ตรงนู้นเป็นคาเฟ่นะไปดูกันปะ
เออไปดูมีอะไร
นี่ไงมันเป็นคาเฟ่เล็กๆอยู่ตรงนี้ ชมวิวได้นะกินกาแฟไปชมวิวไปตอนเช้าๆเนาะ
อืม
หรือว่ามาดูพระอาทิตย์ตก ตรงนี้ได้
โอเคครับ คลิป Malibu ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เราพาไปดูนู่นดูนี่สวยๆ
ใช่ ครั้งแรกของการมา Malibu ของพวกเรานะคะ
มันก็ประมาณนี้เนาะเป็นพวกทะเลริมชายหาดอะไรอย่างนี้ เรามาช่วงที่อากาศก็ค่อนข้างเย็นหน่อยเนาะปกติถ้าหน้าร้อนนี่คนจะเยอะมากเลย
ใช่ ใช่เขาก็จะมาชายหาดมาเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย คนจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอังคารนะ คือแบบ คนไม่ค่อยเยอะอะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้เนาะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ